ได้เลยครับนี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ แปดร้อย คำในภาษาไทยเกี่ยวกับสกูตเตอร์ Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า พร้อมราคาคร่าวๆ โดยไม่มีหัวข้อไม่มีตัวหนาและรวมชื่อช่อง Bike Club ไว้ในเนื้อหาเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bike Club ช่องสำหรับคนรักมอเตอร์ไซค์และสกูตเตอร์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นสายคลาสสิกสายลุยหรือสายอนาคตแบบรถไฟฟ้าวันนี้เราจะพาไปดูหนึ่งในสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มาแรงที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งก็คือ Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ รุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวและกำลังสร้างกระแสแรงในวงการยานยนต์ Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการพัฒนามาจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ใส่เข้ามาแบบจัดเต็ม หน้าตาของสกูตเตอร์คันนี้ยังคงความเรียบหรู ดูล้ำอนาคตแต่มีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล ที่ดูโดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นและหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที ที่แสดงข้อมูลได้ครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางแบตเตอรี่ระบบนำทางและการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้าง Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขนาดประมาณ หกจุดสี่ กิโลวัตต์หรือราวๆ แปดจุดห้า แรงม้าทำให้สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาไม่ถึง สามจุดสาม วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับสกูตเตอร์ไฟฟ้าระดับนี้ และความเร็วสูงสุดสามารถทำได้ประมาณ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองและออกนอกเมืองแบบสบายๆแบตเตอรี่ของ Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า มีความจุประมาณ สามจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ซึ่งให้ระยะทางในการใช้งานจริงประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง แล้วแต่ลักษณะการขับขี่และที่สำคัญคือสามารถชาร์จเร็วได้ โดยชาร์จเพียง สิบห้า นาทีจะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นราว ยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเหมาะมากสำหรับคนที่มีเวลาจำกัดหรืออยู่ในเมืองใหญ่ ในด้านเทคโนโลยี Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ไม่เป็นรองใครเพราะมาพร้อมกับระบบ โอ เอส ที่พัฒนาเองโดย Ather ซึ่งสามารถอัปเดตผ่าน โอ ที เอ ได้ตลอดเวลาทำให้ผู้ใช้งานได้รับฟีเจอร์ใหม่ๆอยู่เสมอระบบนำทางแบบ Google Map การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Ather รวมถึงระบบตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์และยังมีโหมดขับขี่ให้เลือกหลายแบบ เช่น Eco Ride Sport และ Wolf สำหรับสายเร่งแรง ช่วงล่างของรถคันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน โดยด้านหน้าเป็นระบบเทเลสโคปิก ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวซึ่งให้ความรู้สึกมั่นคงขณะขับขี่และรองรับแรงสั่นสะเทือนได้ดี เบรกเป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลัง พร้อมระบบ ซี บี เอส ที่ช่วยให้การเบรกปลอดภัยยิ่งขึ้น และน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัม ซึ่งไม่หนักเกินไปสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปทั้งชายและหญิง อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนสนใจก็คือระบบ Smart Ecosystem ที่ Ather ใส่มาให้ผู้ขับขี่สามารถวางแผนเส้นทาง ตรวจสอบจุดชาร์จคำนวณระยะทางคงเหลือและติดตามการใช้งานรถผ่านแอปได้แบบครบวงจร ซึ่งเหมาะกับยุคที่ทุกอย่างเชื่อมต่อกับเทคโนโลยีอย่างแท้จริง สำหรับราคาของ Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ ปี สองพันยี่สิบห้า ในตลาดอินเดียตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก แสนรูปี ซึ่งคิดเป็นเงินไทยประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน บาทถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท โดยประมาณทั้งนี้ราคาจะขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและโปรโมชั่นในแต่ละประเทศ หากมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทย คาดว่าราคาน่าจะอยู่ในช่วงประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่นห้าพัน บาท และแน่นอนว่าเรื่องการประหยัดค่าใช้จ่ายก็ถือเป็นจุดแข็งของ Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ เพราะไม่ต้องเติมน้ำมันไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องและค่าบำรุงรักษาต่ำมากเมื่อเทียบกับรถมอเตอร์ไซค์เครื่องยนต์ปกติ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการขี่ในเมืองไปกลับบ้านที่ทำงานหรือเรียนหนังสือทุกวัน โดยไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายในระยะยาว ทั้งหมดนี้ทำให้ Ather สี่ร้อยห้าสิบ เอ็กซ์ กลายเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับผู้ที่กำลังมองหาสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่ล้ำสมัย ขับสนุกประหยัดพลังงานและใช้งานง่ายซึ่งทาง Bike Club ก็อยากแนะนำให้ทุกคนลองพิจารณาดูครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Club ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรถรุ่นใหม่ๆและรีวิวแบบเจาะลึกจากเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ หากต้องการความยาวเพิ่มเป็น หนึ่งพัน หรือ หนึ่งพันห้าร้อย คำก็แจ้งได้นะครับ